สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มารู้จักกับว่านนกคุ้มกันค่ะ ว่านนกคุ้มก็จัดเป็นว่านคุ้มภัยที่นิยมปลูกทั้งในด้านไม้มงคลสำหรับปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายให้แก่ผู้ปลูกและครอบครัวนะคะ มาดูใบของเขาค่ะ ใบของเขาก็จะมีสีเขียวสีขาวนะคะ เป็นลวดลายสวยงามเลยทีเดียว ซึ่งก็จะเหมือนกับนกคุ้มนะคะ คล้ายๆกับปีกของนกคุ้มค่ะ ใบเป็นรูปพัดค่ะ เขาก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ เป็นก้อนแตกแขนงคล้ายกับหัวของกระชายนะคะ ด้านในของหัวก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ค่ะ เราก็มาดูลักษณะหัวของ ว่านนกคุ้มกันนะคะ โอ้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ นี่เลยหัวของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เราก็จะนำมาปลูกนะคะนำมาขยายพันธุ์ไว้เยอะๆเลย นี่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะหัว โอ้หัวเหมือนกระชายจริงๆนะคะ เดี๋ยวล้างให้ดู จะเป็นหัวแบบนี้เลยค่ะ อ๋อมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ เพราะว่าของเขาก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วย แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะนำไปปลูกค่ะ สามารถแบ่งได้หลายต้นเลย แบบนี้เลย เห็นเล็กๆแค่นี้นะคะ เลี้ยงแป๊บเดียวก็แตกกอใหญ่แบบนี้เลย มาดูวิธีการปลูกเลยค่ะ สำหรับการปลูกนั้นนะคะ อันนี้เราก็ผสมดินปลูกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในนี้ก็จะมี ดินดำ1ส่วน ดินร่วน1ส่วนนะคะ ขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ก็ได้ผสมกันใส่ในนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะ อันนี้เราก็ใช้เง่าเลย หรือใครมีกรวดมีทรายนะคะ ก็สามารถผสมลงไป กับดินตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาชอบดินร่วนปนทรายด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ก็เก็บไว้ในที่ร่มก่อนค่ะ ติดง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายติดง่ายค่ะ ติดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะมีดอกด้วย ค่ะ ก็เป็นวิธีปลูกที่ง่ายนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ลองหามาปลูกดูค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.